สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับมันตา
พาเพลินวันนี้หนูมันตาไปไหนคะเนี่ย
ไปเที่ยวค่ะ
ไปเที่ยวซาฟารีเวิลด์ค่ะ ที่เมืองกาญมีซาฟารีเวิลด์ด้วยนะคะ
วันนี้มีน้องหนูมาตามมาอีกคนนึงค่ะ น้อง
อ๋อ
น้องฟุกค่ะ
มีแขกแปลกหน้าแปลกตาแล้วค่ะ น้องฟุกค่ะ แล้วก็ใครคะ
น้าโอค่ะ
น้าโอคนสวยค่ะ น้าโอเป็นใครคะเนี่ย
น้าโอเป็นน้องสาวของแม่เอ๋ค่ะได้แล้ว
ค่ะ น้าโอมากับน้องฟุก มาเที่ยวหาหนูมันตา หนูมันตาก็เลยจะไปเที่ยวซาฟารี
เพราะน้าโออยากไปซาฟารีนค่ะ
ใช่ค่ะ น้าโออยากพาหลานๆไปเที่ยวซาฟารีค่ะ ก็ซาฟารีเมืองกาญเป็นยังไงเนาะ จะเหมือนซาฟารีที่อื่นไหมนะ ชวนให้คุณผู้ชมตามเราไปดูกันเลยนะคะ
นี่นะคะแล้วมีน้องฟุกนะคะ
ค่ะ น้องฟุกจอม alert ค่ะ เป็นเด็กน้องฟุกเป็นเด็ก alert มากนะคะ
เพิ่งกี่ขวบเนี่ยค่ะแม่โอ้
น้องฟุกกี่ขวบเนาะ
กินอีกอ่ะ
น้องฟุกจะสี่ขวบแล้วค่ะ
เพราะตอนนี้น้องฟุกสามขวบค่ะ
ค่ะ น้องฟุกสามขวบกว่า โอเค นั้นคุณผู้ชมตามหนูมันตาไปเที่ยวซาฟารีด้วยกันเลยนะคะ
ไปกันเลย
ไปกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เราได้มาแล้วค่ะ ตั๋วสำหรับเข้าซาฟารี
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยปวดหัวค่ะน้องหนูมันตา
<laughs> ก็ที่นี่เนี่ยเราสามารถเอารถเราขับเข้าไปได้เลย หรือว่าจะขึ้นรถกับทางของทางซาฟารีไปก็ได้นะคะ จะเป็นรถบัสบริการให้ ถ้าจะเข้าจะไปใช้บริการของรถของซาฟารีค่ะเนี่ยก็จะต้องต่อแถววันนี้พอดีหนูมันตามมาช่วงวันหยุดอะค่ะ คิวต่อแถวสำหรับขึ้นรถบัสยาวมากเลยค่ะ
เดี๋ยวเราให้อาหารสัตว์กันเลย
เรา เออใช่ เดี๋ยวเราไปให้อาหารสัตว์กัน
เราไม่อยู่เนี่ย
ก็เราก็เลยเอารถเราเข้าไปเองค่ะเนื่องจากว่า
มาหายไปแล้วว่า
เด็กเยอะมากสัมภาระเยอะนะคะ
เหมือนยีราฟอ่ะ
ฉะนั้นเราก็จะเอารถเราเข้าไปเอง กำลังจะเข้าแล้วนะคะ
ยีราฟ
เดี๋ยวมีกวางมีกวางค่ะ
มีกวางค่ะเดี๋ยวหนูมาตาให้อาหารเลย
เดี๋ยวนะ ว้าว ข้างหน้ามีกวางด้วยน้องมันตา
ต้องให้อาหารอะไร ตอนนี้หนูให้อาหารไม่ได้แล้วอ่ะ ให้อาหารไม่ได้แล้ว
นี่กวางเต็มเลยค่ะ แค่หน้าประตูตอนนี้กำลัง
หนูให้อาหารไม่ได้แล้วอ่ะ
ผ่านตรงด่านที่เขา
หนูให้อาหาร
ตรวจ
หนูให้อาหารไม่ได้แล้ว
ตั๋วนะคะ
มีตัวเดียว
ต้องเลื่อนรถเลื่อนรถหน่อยไม่งั้น
กวางค่ะกวางเยอะมากเลยค่ะ
ปุ๊กข้างในเยอะลูกไม่ต้องกลัวลูกข้างในเยอะ
แต่ห้าอ่ะ
อย่าเพิ่งลูกนี่นี่กวางเขาสวยไหมเขาสวยไหม
สวยนะห้าอ่ะ
ลงจากรถห้ามเปิดประตู
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมันลุมไงลูก
เดี๋ยวมันลุม มากัดเอา
ถึงนู้นอะไรอ่ะทางนู้นตัวอะไรตัว
น้องฟุกตื่นเต้นมากหนูมันตาตื่นเต้นไหมคะ
ป้าป้าตัวตัวอะไร
สวยอ่ะ
ตัวนี้ไม่มีเขา
ตัวนี้ไม่มีเขา
ไม่มีเขา
แต่
โอ้ยทำไมใส่ขาวอ่ะ ใส่ขาวอ่ะ
ก็เขามันยังไม่งอกครับลูกเขายังไม่งอกนะครับเดี๋ยวเขางอก
เนี่ยซ้ายมือเยอะแยะเลยครับปุ๊ก
หมดซ้ายมือเยอะเลยเนี่ย
ใส่ข้าวหนูไม่มีอ่ะ
อย่าไหลตัวอย่าไหลตัวคุณอย่าไหลตัว
เดี๋ยวมันลุมเอานะป้า ป้า
ก็บอกว่าทางนี้ค่ะ
อุ้ยอุ้ยจ้า
อ่ะอ่ะ
หนูอ่ะ
มันตา
พี่ตาเดี๋ยวนี้ กลัว
ทางนี้ค่ะ
เอาปุ๊กปุ๊กให้น้องปุ๊กให้น้องปุ๊ก
เธอให้หมาไป
ปุ๊กเร็วสิป้อนสิป้อนสิ
กลัว
เอาเอาพาดไว้ลูกเอาพาดไว้เออแค่พาดไว้มันก็กินออกมาถึงเออพาดไว้แค่นั้นแหละค่ะมันถึง เออพาดไว้ลูก
เก่ง
ได้ค่ะ
ไปค่ะ
หาไม่ได้อ่ะ หาไม่ได้
เปิดประตูหน้าต่างโดยเด็ดขาดเสือโคร่ง
เสือโคร่งเบงกอลครับ ต้องปิดกระจกแล้วครับ
ไหนเสือโคร่ง
แต่เดี๋ยวเราเข้าไปมันจะไม่อยู่ใน
เสือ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  tiger tiger
นี่นะหนูดู ให้หนูดู
ส่ง
อย่าเปิดกระจกนะลูก เดี๋ยวมันเข้ามาหาเลยนะ
ส่ง
ข้างหน้าก็มีตัวนึง เดี๋ยวเราไปพาบอ่ะ
แม่หนูพาเสียงฟูก็มันอยู่ในถนนน่ะ
หนูก็อย่านั่นเพราะว่า
เฮ้ยมันตกใจรถว่ะ
มันอยู่ในถนนว้าด้วยนะ
รถมันชินแล้ว
ไหนอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปใส่เสียง
นู่นไหนพี่ดานู่น
ข้างล่างนี่
เออเออนู่นนู่นนู่นโอ้ใช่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  โอ้
เดี๋ยวโยนฟุกลงมา
เดี๋ยวเลย นั่งข้างหลังรำคาญเสียงน้อง
ถ้าหนูอยากให้น้องคนนั้นทำได้
เสียดาย
โอ้โหมันนอนมันอยู่ก้อนหินอ่ะมันนอนอยู่ก้อนหินอ่ะ
เห็นเห็นเห็นแล้วโอเค
อ่านมัน
นู่นใต้นู่นใต้ต้นไผ่
ว้าว
สองตัว
เอาไว้น่ะ
ขวาก็
หนู
ขวา
อ๋อ
อีกแล้ว
กวาง กวางดาวอินเดียนกอีมูแสนสนนะจ๊ะ
มันมันต้องวนไปทางไหนสักที่
แผนอ๋อกล้องถ่ายติด
เฮ้ยตัวเปิดกระจกให้เขาหน่อยดิ
เออ
ว้าว
ฟุกซูมนะเออซูมนะ
ไอตัวที่มันกลาง
อันนู้นนกกระจอกเทศตัวใหญ่นู่นน่ะ
ที่เรา
โอ้ย มีการบอก กำลังแทนขนเลยสวยเลย เอาเลยเอาเลย
อ่ะเอาเอาเร็วให้เร็วลูก
กลัวว่ะ
กลัวว่ะ
อ่ะ อันนี้ดูดูลุงหมีให้มันมันกลางก็
ใหญ่เชียวมัดอืม
เด็กไทยสวยๆดีนะ เวลานั้น ทำไมจะต้องไม่เอากระจกลงมาแล้วเออมันไปซะแล้ว
ไม่ไปนี่ไง จุกกระดูดุ้งดู จุกกระดูดุ้งดู มีคนร้องตามจุกกระดูดุ้งดู จุกกระดูดุ้งดูเอาหน้ามาให้ดูหน่อยไม่เห็นหน้าเลย
ฮัลโหล
อ่าเห็นแล้วจุกกระดูดุ้งดู จุกกระดูดุ้งดู โอเค
ดัง อ่าพอเปิดตูแล้วจะเสียงดังนะที่เขาปิดอีกเข้าใจไหมครับ เข้าใจไหมครับ เขาปิดตูอีกแล้วนะ
กระจกเลยอ่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการภาพสวยๆนะคะ สามารถเช่ารถส่วนตัวแบบนี้ได้นะคะ ค่าบริการท่านละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ก็ทางสวนสัตว์เนี่ยจะเซตภาพให้ค่ะ โดยการเรียกสัตว์มานะคะ จัดภาพให้คุณผู้ชมได้ถ่ายเก็บภาพสวยๆไปเป็นที่ระลึกได้เลยค่ะ
เหรอ ตา
ตาป้อนสิลูก
อย่าอย่ามันกัดกัดมามามามันกัด
โอ้ต้น
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้นั่นของพี่ออฟแตกตัวอย่างมันอย่างนี้
จะไปถ่ายได้ไหม
ได้ได้
ไม่ขอสาร
เฮ้ยน้ำขอโทษนะน้ำลายแกเหม็นมาก ไม่ไม่ยังยังเดี๋ยวก็ไปเช็ด จะไปตรงมาลายไปตรงที่อื่นมั้งเนี่ยไหมเนี่ยมาแล้วมาแล้ว แล้ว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 
เปิดกระจกเลยนะโอ้
นี่ลิ้นมึงน่าเกลียดมากเลยนะ ลิ้นเธอน่าเกลียดมากเลยนะลิ้นเธอ
มันตายแล้ว
นี่ไอ้บ้าเอาลิ้นแยงนี้เลยเหรอ แกเอาลิ้นเลือแยงขนาดนี้เลยเหรอ เออให้ก็ได้โอ้โห เห็นกันลิ้นแล้วเนี่ย จะไหวไหมเนี่ยโอ้โห เอานิดนึง
มาแล้วค่ะ
ตรงนั้นหรือเปล่าที่เขาบอกว่าให้ขึ้นบนหลังคารถแล้วเขาจะให้ถ่ายรูปแบบแกเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อ
ให้รวมดูนี้
ว้าวยีราฟยีราฟ
มันตัดทางโน้นนะ
มันเลียกระจกนะคะคุณผู้ชม
มันตัดสไตล์นี้มันตาย เฮ้ยอ่ะมา
พอ
ดูได้
พอแล้ว
อ่ะมองไม่เห็นเลย
ตอนนั้นเขาเปิดกระจกกว้างมากเลยเอายีราฟไปให้เขาไปไปคันนู้นคันนู้นเขาไปหนูก็เปิดกระจก
เออ คันอื่นทำไมมันไม่ไปไงแค่สงสัย
ไปคันนู้นไป
โอ้ก็อะไรนั่นแย่
บอกไปกินนะ
ไม่ยีราฟมันรออยู่อ่ะ
ยีราฟมันเลียกระจกซะน้ำลายเขินโอ้ยดูมันเลียกระจกข้างหลัง
ม้าลายมันไม่สนใจเลยอ่ะ
นี่ดูดูดู
ๆอีอียีราฟแม่งแย่ง ยีราฟแม่งแย่ง
โอ้ยกระจกเขอะมากเลยอ่ะ
มันเหม็น
เหมือนเลย
มันเหม็นจัง อนุญาตขอปิดได้ไหม
มันเหมือนม้าเลยอ่ะ
เห็นได้ไหมครับ
ป้าไปแกล้ง
ปุ๊กป้อนแบบ ปุ๊กอยากป้อนเลยปุ๊กกลัวไหม
อ่ะให้เองหน่อย
มันเหม็นน่ะ
มันหนี
มันเหม็น
เขียวดังจังเลยนะ
มันทาสีเหม็นน่ะ
เธอเคี้ยวดังมากเลยอ่ะ
มันเหม็นทำไมมันทาสีเหม็นน่ะละลายหมดแล้ว
โอ้โหฉลาดเลย นิ้วนิ้วอันนี้คือนิ้วจ้ะขอรูปหน่อยได้ไหม
เอาไหมหนูเราให้อาหารไหมไหมหนูให้อาหารยีราฟ
ว้าพารูปมันได้ด้วยอะลูก
เอาปลาลูกอีกทีสิ
มันจะลุมกัด
ยีราฟ ยีราฟ
เออโอ้โหตัวนี้ใหญ่
อะไรอ่ะ
มาแล้วมาเพื่อนเพื่อนมาเอามั่งดิมั่งดิอะไรเงี้ย
ปากมันดีสนุก ว้าว
อ้าวหนูกลัวจัง
ฟัน เรื่องมากเลยแปรงฟันอยู่มั้ง
ไปอีกแล้ว เอาชิ้นใหญ่เอาชิ้นใหญ่
เอาชิ้นใหญ่ๆเอาชิ้นใหญ่
นี่จับตรงปลายนี่เออตรงปลายนี่เออ เอายังพร้อมนะ
แค่นั้นก็พอแล้วลูก เอาพาด
ๆเก่งมาก
ไปเจ๊เจ๊
มันคันอ่ะ
ไหนไหนไม่ค่ะจุ๊บจุ๊บ
เฮ้ย
ปุ๊บจุ๊บปุ๊บจุ๊บอ่ะ
มันมันอยู่อ่ะ
ได้ไหมอุ้ยดูขานี่ดูขาอุ้ยไม่ไข่มันขี้ไข่ ปุ๊บจุ๊บ
เอาฟุกจุ๊บแล้วฟุก
โอ้โห ปุ๊บจุ๊บ
จุ๊บ
จุ๊บเลยจุ๊บเลย
ไปละ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นโซนที่สองนะคะ โซนนี้ก็จะมีสัตว์ให้เด็กๆดูกันเยอะค่ะ มีหลายชนิดเลยค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูด้วยกันเลยนะคะ
ยู
หนูมันตาได้ป้อนนมแพะด้วยค่ะ แพะน่ารักมากเลย
มันไม่กินคุณหนูว่ามันกินมันกิน นี่ไง นี่ไงพวกถือ
ไม่กินเหรอ อืมมันนมบูดเหรอ ไม่ใช่กิน
ตัวนั้นยืนหลับอ่ะลูก
มันกินหลับเหรอ ตรงนี้เป็นสวนเสือค่ะ คุณผู้ชมสามารถถ่ายรูปกับเสือได้นะคะ ถ้าจะถ่ายรูปกับเสือก็แจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะ
โอ้โห ขอบคุณมากครับ เอาละครับรอบนี้เดี๋ยวมาดู ถูแบงค์มาครับรอบนี้ตามแบงค์ไว้ในปากตัวเองครับ นี่ จะฝากยังไงครับมาติดตามชมกันครับรอบนี้ มาขึ้นมากว้างครับผมหมอลงไปหมอ ขอล่างขอบนครับ วนซ้ายวนขวาครับทิ้งไม้ ใส่เข้าไปดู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 โอ้โห สุดยัง สุดแล้วปรบมือหน่อยสิครับ ฝากแบงค์ผ่านมาแล้วครับแม่ นั่งลงไปนั่งลงไป sit down ลูก sit down ภาษาไทยฟังไม่รู้เรื่องครับชื่อนี้ช้างอินเตอร์ครับ โอ้โหขาว่ายังไงขาเฮ้ยขาลูกขา อย่าลักไก่อย่าลักไก่เฮ้ย ลุย โอ้โหเรียบร้อยครับปรบมือให้กับน้องพรหน่อยลูก มาครับดูหนึ่งประตูเข้ามา เอาลุยเลย ลูกแรกไม่เข้าครับลูกแรกไม่เข้า โอ้โห ลูกสองไม่ครับปุงตะคาไปเลย
สนุกไหมคะคุณผู้ชม มาเมืองกาญอย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะ วันนี้หนูมาตาก็ต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คลิปนี้ด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย กดไลค์ กด subscribe กด แชร์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของหนูมันตา เป็นกำลังใจให้หนูมันตาด้วยนะคะ วันนี้หนูมันตาขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย